ย่างแล้วแหละบ่ เอาสบายดีหมดสุผู้สุคนเด้อ ปีเวียดดุก ปีเวียดดุกกีดุกซียา ฮะ บักมี บักมีลาวอะ เอาสบายดีหมดสุผู้สุคน มื้อนี้ถือโอกาสได้มาแล้วเฮาสิพาพี่น้องเบิ่ง มื้อนั้นฮ้านนี้มีเคยมีมี่มาม่าไทยทุกคน เฮาสิพาทุกคนย่างเบิ่ง มีมาม่าไทยมื้อนี้สิมีบ่ เพิ่นสิเอามาวางขายบ่ แต่ละโซนแต่ละโซน พาทุกคนย่างเบิ่งหน่อยหนึ่ง ว่าเพิ่นสิเอามีมาม่ามาขายบ่ สิมีบ่ โซนมีอยู่ไส โซนสินค้า ก็จะมีสินค้าแล้วเด้ โอ้ยมีมาม่าไทยเบิดละทุกคน หยังทุกคนเห็นแล้ว เด้ทุกคนเห็นได้มีได้ทุกคน โซนนี้ยังมีมาม่ายังห้ายังสี่ห่อทุกคน ยังมีสี่ห่อมีมาม่า ของไทยเด้ทุกคนไทยแลนด์ ไทยแลนด์ มีมาม่า ต้มแซ่บทุกคนเอ้ย มีมาม่าไทย มีมาม่าไทยในรัสเซีย มีหลายๆแนวทุกคนเอ้ยมีของเกาหลี เบิ่งราคาเท่าไหร่เนาะเสียให้เบิ่ง โอ้ราคายังคือเก้าทุกคน99บ่ฮอด100รูเบิลพอดีซ้ำกับ100แหละ อันนี้มันของ เกาหลี ของเกาหลีนี่ทุกคนเกาหลี เกาหลี โซนนี้ของเกาหลีของเกาหลีแพงทุกคนเลย100ปลาย เกือบห่อหนึ่ง ห่อละ100 บาทถ้าเป็นเงินไทยห่อนี้ทุกคนเลย สองเพราะว่า200จะถึกอยู่ฮะ อัน60,000ทุกคนเลย200 200รูเบิล จะมีหลายๆอันนี้เป็นโซนมีอันนี้มีของรัสเซียอันนี้นะทุกคน ของรัสเซีย79เป็นกับ บ่มีเนาะมีถ้วยร้อนบ่มีเนาะคือเห็น คนไทยเพิ่นกินเพิ่นเอาไปรีวิวเนาะ แม่นนี่วะมีถ้วยร้อนทุกคน มาม่าถ้วยร้อนวะนี่ บ่ได้เคยกินจักเทื่อบ่ได้ลอง เอาอันนี้ก็แม่น ถ่ายคลิปมีมาม่าไทย มีขายอยู่ทุกคนยังมีอยู่มื้อนี้บ่เบิด เป็นวันอาทิตย์แต่ก็เหลือบ่หลายทุกคนเลยเหลือน้อยเดียว เอาไปต่อเนาะ ถ่ายทุกคนมาห้างนี้โอ้คนหลายทุกคนเลย ก็มาซื้อเครื่องหลายแนว เครื่องหมากไม้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลก็โลบ่แพงทุกคนได้โลละ 30-40 พันเนี่ยทุกคนมาแอปเปิ้ลนะ เอายังครับ มะนาวอ่ะซื้อมะนาวอ่ะ อ๋อสตรอเบอรี่
นี่เด็ดโล400
มีอย่างได
หวานหวาน
มะม่วง
ปอ
ตัวนี้น่าจะหวาน
มีมะม่วง
ใช่แล้วแบบนี้
ใช่
300
เท่าไหร่ฮันเถิก
379
นี่นะ
เออ
ซ้ำนี้370อ๋อ100,000ทุกคน
อันนี้แบบ
เกียง
มากเอียงฮัน
เกียงน้อย
อ๋อ บอกมีบ่ฮอด5ดุ่ม100,000
มะพร้าว
กินได้มันเปลือกเลย
ว้ามีมะพร้าวอีก
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
อ๋อคักคักคัก
เรื่อง400มะพร้าวเรื่องแสนปลาย
หน่วยหนึ่งแสนปลาย
หุ้งนะ
เรื่องนี้บักฮุ่งนะ
โอ้
มูลค่าเนาะ
พุ่งซุก
สุก
นิ้วพุ่งอีก
เทิงนี่บ่เห็น
600 บางหุ้งเรื่องที่600ปลาย
บอกมีบอกหุ่ง
600ปลาย
บอกหุ่ง600ทุกคนเกือบฮอต200,000
ภาษาไทยมะละกอ
มะละกอไทยมะละกอไทย
ปลายายคือกัน
ใช่
ปะยา
ปลายาย เปียอะไร
ก็พิลึกทุกคนเลย แพงเป็นแพงเลย ของบ้านเฮาครับมาตกอยู่พี่แล้วมันสุดแพง
ตัวนี้มันมีเนาะ
มักมี379ทุกคน เบิ่งเอาราคาให้เพิ่น
โอ้มะพร้าวที่นี่
มะพร้าวนึงว่าแสนปลายหน่อยนึงอะ มะคุ้งหน่วยทอกำปั้นทุกคน
มื้อหน้า
600ของบ้านเฮาถ้ามาตกอยู่พี่โคตรแพงเลย มีมะพร้าวอีก เบิ่งมักมีบ่ฮอดอันหกดุ่มมักม่วงนี่นะมัก หุ่งนี่นะ เท่ากำปั้นหนึ่ง600หน่วยหนึ่งเป็น200,000ทุกคนมักหุ่ง โอ้เดือดจะทายเบิ่งซะ มักหุ่งทุกคนมักหุ่ง มีสองหน่วยมะฮุ่งทุกคนเอ้ยมะละก่อไทย อยู่ในรัสเซียโคตรแพงเลย699รูเบิลทุกคน เป็นของที่อยู่บ้านเฮาแล้วมาอยู่นี่ตกอยู่นี่แพงสุด หลายห้าง เป็นมะม่วง อันนี้บ่แพงทุกคนเอ้ยมักแอปเปิลบ่มักเกี้ยงบ่แพง ไป ได้แล้ววะเนี่ย เอาทุกคนเอ้ย นี่ละคลิปในกระไทยเบิ่งแอปเปิลบ่แพงทุกคนได้มาเกี้ยง โลละ200โลหนึ่ง50,000 ค่าเช็คเครื่องเนาะทุกคนเอ้ยคือฮ้านโคคนหลาย แออัดกันเลย ห้างนี้ถือว่าคนหลายห้างนึง ไปสละเข้าไปซะ คนรัสเซียห้างนี้แหละแม่นห้างของคนรัสเซียทุกคน เป็นห้างคนรัสเซีย ผู้คนมาหลาย นี่ก็จะเป็นผู้รักษาความปลอดภัยเบิ่งการ เครื่องห้านเนาะ อยู่ใส่โอไทยอันมีถ้วยร้อนอยู่อันนะ บ่มีที่เป็นแนวใดมีถ้วยร้อนนะ มีเพชรคูณ3ของจีนทุกคน ของจีนก็ถือว่าคันมาอยู่นี่ก็แตะจนบ่ได้เลยทุกคนแพงสุด มีมาม่าคูณ มีอันจีนคูณ3นี่โคตรแพงเลย ห่อหนึ่ง แพงทุกคน ซื้อเครื่อง เบิ่งดูจักโมงแล้วช่วงนี้เบิ่งโมงอยู่โทรศัพท์ดู จักองศามื้อนี้16โมง
1 องศา
1องศามื้อนี้นะ เอ้า
Афганистана.
โอ้ย ต้นเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ น้องชายก็เอาให้ ว่าจะมีแต่เงินเหรียญ อ่ะ ให้เพิ่น ไป ออกเมือ บ้านเพิ่นก็เป็นผู้หญิงเนาะ เพิ่นพิการขา โอ้ ตลาดนี้เต็มทุกคนเลย รถรางอ่างห้า คนมาตลาด